พักความสนุกกับพี่ณวัฒน์กันก่อนสักครู่ค่ะ ตอนนี้ส่งใจช่วยน้องทิพย์กันก่อน ว่าจะแพ็คของส่งลูกค้าทันหรือเปล่า งานนี้สงสัยต้องพึ่งพี่แจ็คไรเดอร์อีกตามเคย จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันนะคะ
กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
โอ้ยจะแพ็คทันไหมเนี่ย จะส่งของทันไหมเนี่ย
พี่ทิพย์ครับมาช่วยแล
โอ้
้
ย
ว
ขอบคุณมากเลยพี่แจ๊คอุตส่าห์มาให้
มา
นี่ออเดอร์เยอะมากเลยไง ก็เลยจะขอให้มาช่วยแพ็คของแล้วก็ส่งของด้วยเนี่ย
โอ้ดีดีดีงั้นเดี๋ยวผมรีบช่วยแพ็ครีบช่วยไปส่งดีกว่าครับผม
นะ นี่พี่แจ๊คแล้วถ้าส่งวันนี้พรุ่งนี้ลูกค้าจะได้ของเลยไหมอยากให้ลูกค้าได้ของเร็วๆว่ะ
โอ้ยสบายใจทันแน่นอนแต่ตอนนี้ต้องรีบช่วยกันแพ็คก่อนครับมาเร็วมาเร็ว
มา
เสร็จเรียบร้อย
เก่งมากเลยพี่แจ๊คว่าแต่ว่าส่งถึงทันพรุ่งนี้แน่ใช่ไหมอะ
ได้แน่นอนครับเพราะว่าส่งผ่าน EMS ก่อน 10 โมงเช้าส่งเช้าได้บ่ายส่งบ่ายได้วันรุ่งขึ้นส่งภาย 1-2 วันทุกพื้นที่ทั่วประเท
สุดยอดเลยอ่ะพี่แจ๊คเอางั้นก็รีบเอาของไปส่งแล้ว
ศ เป็นไงข้อมูลเป๊ะ
เป๊ะมากขนาดนี้ถามจริงเคยทำงานอยู่ไปรษณีย์มาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เคยครับ2 วันเฮ้จะบ้าเหรอ
เอ๊ะ
ฟังพี่ทิพย์มาได้เลยครับอยู่กับพี่ทิพย์เยอะๆรู้ข้อมูลไปรษณีย์ไทยดีกว่าใครในโลกใบนี้แล้วที่สำคัญนะอย่าลืมนะเดี๋ยวไปไปรษณีย์เสร็จนะครับไปกินข้าวขาหมูร้านเดิมด้วยนะ
โอ้ โห
เมนูของพี่ทิพย์นะผมจำได้นะคากิล้วนไม่เอาเนื้อไข่ไก่4 ใบใส่มาเล
เรื่องแบบนี้จำแม่นเลยนะ
ย ใช่ไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยนะครับเพราะเราไม่กินข้าวเรากินไข่แทน
ได้เลย
ส่วนตรงคากิเนี่ยไอ้ที่วุ้นๆใสๆเขาเรียกคอลลาเจน
คอลลาเจน
ใช่กินยังไงก็ไม่อ้วน
ไป ส่งของ